สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพามา
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังอยู่
กะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้อครับกะเพราเนื้อ วัตถุดิบของเรา เนื้อแทรกมัน ผัดนี่แบบว่านิ่มๆเลยเนี่ยแทรกมันนี่กรึบๆเลย ไป ก็สิเฮ็ดแซ่บๆให้เบิ่ง สิเฮ็ดแซ่บๆให้กินเด้อ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เด้ออยู่เด้อ
แล้วเขาจะตำพริกนะ
โอเคเดี๋ยวตำพริกรอเลย เดี๋ยวเราหั่นเนื้อ
ไม่นะ
คิดอยากบ่เมนูนี้ คิดอยากอยู่บ่ฮะ
อยาก
คิดอยาก
อยากกินกะเพรา
กินกะเพราอยากกินกะเพราครับอยากกินกะเพราก็เลยต้อง เมนูกะเพราตามใจภรรยาหนึ่งวัน นะ
เยี่ยม
เยี่ยม ช่วยกันทำมาหากินแหม เอาอีกบ่ หลายบ่เอาอีกบ่ เอาอีกบ่คือ
อี
เอาอีกบ่ เอาอีกเนาะ เนื้องามขนาดครับพี่น้อง สุดยอดเลย มึงเนี่ย เป็นตาไอ้นั่นดีแท้เฮ็ดน้ำตกเนื้อไหม
อะไรนะ มันเป็นส่วนใดของ วัว
สันคอบ่ มันคือมันแทรกจั่งซี้ หรือว่าสัน
ขาลาย
ไม่ใช่ขาลายขาลายก็อีกแบบหนึ่ง เพราะว่าสันคอนะ
เขาเชื่ออยู่เพราะว่าเขาก็บ่รู้
เออเพราะมันมีมันแทรกนะ แล้วไปนี่ ฮะ
ฮะ
ตำแล้วหรอบ่
ตำแล้วแล้วค่ะ
ใส่เฮา
แล้วดู
โอ้
มันจะเป็นยังไง
เนื้อครับมื้อนี้โอ้เนื้องามๆมัน ใส่คนสวยตำหยัง
เรายี่ตำพริกกับกระเทียมพอหรือยัง
โอ้
มันเป็นตาเผ็ดปะ
พอแล้วครับพอแล้ว
โอเค
โอเคครับไปยุย ยุยลุยเลยเด้อ
ได้เลยนี่สิผัดให้เบิ่งเด้อ
ครับผมไปเฮาลุยเลยครับ
อะไรบัว
<laughs> ยุ้ยมื้อนี้ยุ้ยสิเฮ็ดหยังกินครับ
นี่น่ะ สิเฮ็ดกะเพราเนื้อครับผม
ครับ โอ้กะเพราเนื้อครับ
มาแล้ว
นี่ สายโชว์การผัดกะเพราให้เบิ่งแหน่ครับ
ถอยหลังถอยหลังถอยหลังละ
โอ้ ภรรยาพาผัดกะเพราครับมื้อนี้ กะเพราอันตัวอยู่ข้างหลังคุณนั่นเห็นบ่นั่นนั่นนั่นสีแดงๆ <laughs> โอ้เป็นตาแซ่บแท้ เป็นตาแซ่บแท้ครับ เอา เอา เป็นหยัง เอา เชฟเป็นหยังครับเชฟ
<laughs> ไม่สามารถเต้นได้ต่อ
เชฟก็บอกเหนือใส่หวานเชฟ เอา
เอาเนื้อใส่หมดเลยเหรอ
ครับ
หมดเลยใช่ไหม
ครับ
อุ้ยเยอะอยู่นะ
เยอะครับพริกน้อยครับเพราะว่า
เออใช่
ใส่หมดเลยครับ โอ้ลายงามขนาด พี่น้องครับลายงามขนาดครับพี่น้อง โอ้ยบ้านไหนมีหมอลำเนาะบ้านมีฮอดหมอลำ สิคือบ่เต้นใส่เพลงหมอลำ <laughs> นี่ลามลางโคกที่เด็ดเลยครับ แต่สำใดสำนั้นครับ มันหอย น้ำมันหอยลงไปเลยครับ
เก็บใส่เนี่ย
ตาลน้ำตาล
2 โล
น้ำปลา โอ้สีสันไหม ปาด นี่ครับกะเพราบ้านเลยเด้อนี่กะเพราบ้านๆเฮาเลยกะเพราแดงบ้านเฮาครับพี่น้อง หอมดีขนาด แต่ว่ามันบ่ค่อยมี
เยี่ยม เสร็จแล้วจ้า
เสร็จแล้ว โอเคครับพี่น้อง เฮาไปตักใส่จานกันเลยครับ ครับ ครับพี่น้อง ไอ้ปอมแปม นี่ครับ
มันยังไม่แรงเลย มันแรงยัง แรงแล้ว
เอาไข่ทดสอบดูก็ได้
ไม่ เอาไข่หยอด หนูมั่นใจ ฝีมือ
เฮ็ดกับข้าวเก่งๆ เดี๋ยวนี้ ปอมแปม
บ่มีผู้ใดเทียบได้แล้ว
มีไผเทียบได้แล้วครับ
ใช่
กินผู้เดียวบ่
เออ หมอลำอยู่ไสน้อ มื้อแลงสิได้นอนบ่ล่ะ เป็นไง
เวลา แต่แซ่บค่ะ
โอ้ แม่นแหม ทอดไข่ครับ มันทอดไข่กับกะเพราเนื้อ
โดนๆ เที่ยจะได้กินฝีมือได้นี่
เออ
เราว่าน้ำมันมัน
เจ้าสาวป้ายแดง
เราว่าน้ำมันมัน
เราว่าน้ำมันมันหยัง
มันอันนี้เข้ามา
ปอมแปมหุงข้าวไปนี่
หุงแล้ว กดแล้ว
โอเค
สุกแน่นอน ได้กินแน่นอน เออ เอาเด้อ
กลับเลยกลับ
เอาเด้อพี่น้อง
พริก พริก
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
สอง สาม ปึ๊บ
โอ้
มาแล้ว
สี อื้อหือ
งาม
สุดยอด คุณนะ
เลิศมาก
น้องทอด
เป็นเด้
พี่สาวยืนคุ้ม
หิวล่ะ
เยอรมัน เอา
เอ้ย นี่
จออ่านจาน
ได้ไป ได้ไป ใหม่ไป
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
พริกปะ อยากให้โซ่ปะ
ไม่เอาเลย
เอา
เอาโซ่เด้อ
โยนเลย กระดกเลย
หนึ่ง สอง สาม
โอ้โห ผ่าน ผ่าน ผ่าน
โอ้ ยาเด้อ
ผ่านครับ ผ่านพี่น้อง ผ่าน
มาแล้ว พร้อมเสิร์ฟ
ไป
ไปเลยนะ
ต่อผัดกะเพราดีกว่า
โอ้ย กระทะไหม้แล้ว เอาน้ำมันใส่
เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องกับเมนูกะเพราเนื้อ ไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้ช่องน้องใหม่แหน่เด้อครับ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ